TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ รุ่น Rocco ตัวพิเศษค่ะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้ารุ่นใหม่ Minor Change แล้วนะคะ ตัวพิเศษของ Rocco ก็คือเพิ่มความหนึบนุ่มให้กับตัวกระบะ อุ๊ยพระเจ้าเบามาก มี cruise control นะคะ มี Parking Sensor นะคะ Push Start พิมพ์มอบราคาพิเศษให้ไปเลย ค่ะ แล้วที่นี่ก็คืออาณาจักรรถบ้านใช้แล้ว TK Good Car นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับพิมพ์นะคะ TK Good Car นะคะ สำหรับวันนี้นะ พิมพ์จะพามาทำความรู้จักกับสุดหล่อที่เพิ่งเข้าใหม่เมื่อวานสดๆร้อนๆเลย ท่านเจ้าของเดิมบอกว่าคันนี้นะคะ ไม่เคยทำสีเลยแม้แต่ชิ้นเดียว จะเรียกได้ว่าเดิมบางนางบวชน็อตไม่ขยับเลยสักตัวเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้มาทำความรู้จักกันนะคะ สุดหล่อของเต็นท์เลยปิกอัพเกียร์ออโต้นะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ รุ่น Rocco ตัวพิเศษค่ะ ไปค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ ตัวด้านหน้านะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าเท่ๆเลยนะคะ ตามสไตล์ของตัว Rocco เขานะ กระจังหน้าเท่ๆดุๆนะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้ารุ่นใหม่ Minor Change แล้วนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota นะคะ ที่เป็นตัวเรดาร์แบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะตัวกระจังหน้าจะมาพร้อมกับโครเมียมค่ะ สวยงามเพิ่มความดุดันให้กับตัว Rocco ค่ะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เต็มระบบสวยงามแท่งใสๆใช้งานน้อยค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ใสๆนะ ด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สอง จุดเลยนะคะ ภาพรวมด้านซ้ายเริ่มจากด้านบนเลยค่ะ ตัวนี้เป็นคิ้วนะคะ คิ้วจะเป็นโทนดำ two-tone คิ้วโทนดำ two-tone เนาะเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะคะตัวล้อนะคะได้ล้อขอบ สิบแปด นะคะ ยาง Dunlop All Terrain นะคะ ซึ่งเป็นตัวยางที่สำหรับออฟโรดเขาใช้กันเพิ่มความดุดันนะคะ ยางใหม่เลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวรถเลยนะ ยาง Dunlop รุ่นนี้นะคะ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วกระจกมองข้างหรือว่าตัวบันไดนะคะ บันไดข้าง มือจับจะมาพร้อมกับโทนดำทั้งหมดเลยนะคะในเรื่องของตัวมือจับแล้วก็กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นโทนดำโทนดำนี่จะเป็นโทนเขาเรียกว่าอะไรนะ สีดำเมทัลลิกอะค่ะ ซึ่งถ้าซูมใกล้ๆจะเป็น เป็นลุ้งๆเป็น คล้ายๆสะเก็ดขอบทองเพิ่ม คือเพิ่มความดุให้กับคือถ้ามองกับตัวรถแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มความดุมานิดนึงนะคะ Rocco ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นพิเศษเนาะนี่เลยมาพร้อมสติกเกอร์ตัวพิเศษของเขา Super Flex Suspension นะคะจะเป็นตัวพิเศษของ Rocco ก็คือเพิ่มความหนึบนุ่มให้กับตัวกระบะนะคะซึ่งถ้าถ้า feel การนั่งจะคล้ายๆกับว่าคุณนั่งเอ่อแคมรี่หรือว่า Alphard Vellfire เลยนะคะตัวนี้จะเพิ่มความนุ่มให้กับสายลุยมาอีกระดับหนึ่งสำหรับใครที่แบบพาครอบครัวไปเนาะมาถัดมาด้านหลังเลยค่ะด้านหลังก็จะเป็นไฟนะคะไฟ แอล อี ดี เต็มระบบเช่นเดียวกันดวงใสๆนะคะจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้เพิ่มความดุดันอย่างที่บอกตามคอนเซปต์ของ Rocco เขานะคะกันชนท้ายจะเป็น two-tone เช่นเดียวกันค่ะสำหรับตัว Rocco รุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับ เซ็นเซอร์นะคะทั้งหมดสี่จุดเลยอันนี้เป็นตัวพิเศษที่เจ้าของเดิมเขาเพิ่มมาให้นะคะเป็นคล้ายๆหลังคาซึ่งตัวนี้จะเป็นรถกระบะที่ไม่ได้บรรทุกใดๆเลยเนาะถามว่าไม่ได้บรรทุกใดๆดูจากอะไรเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันจากตัวลอนลอนกระบะดูนะคะนี่ อันนี้เจ้าของเดิมท่านเจ้าของเดิมแจ้งว่าติดตั้งมาเพิ่มเกือบ สามหมื่นห้าพัน เลยนะคะตัวนี้ตอนที่ขายให้กับเราเนี่ยใช้คำว่าเสียดายมากๆเลยแต่ว่าก็ต้องขายเนาะมาพิสูจน์กันว่ารถคันนี้บรรทุกหนักไหมนะคะ อุ๊ยพระเจ้าเบามาก เบามากถือว่าเบามากนะคะสำหรับตัว Rocco ตัวนี้ถามว่านี่เลยค่ะตอนที่ออกห้างป้ายแดงนะคะเอ่อในด้านของโชว์รูมเขาจะเพิ่มตรงนี้มาค่ะพี่มันเพิ่มความเอ่อช่วยช่วยทำให้ฝาท้ายนะคะมีความเบานะคะพิสูจน์ว่าตัวนี้ใช้งานหนักไหมดูจากกระบะเลยค่ะตัวกระบะลอนสวยร่องรอยการใช้งานน้อยมากไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะภายในนะ แล้วแถมยังได้ตัวนี้มานี่ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพร้อมสายลุยที่แบบรักครอบครัวอยากให้ครอบครัวนั่งแบบสบายๆนิ่มๆตามตาม section ของตัวรถคันนี้แล้วถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะอ่ะปิดให้อีกครั้งเนี่ยเบามากเบามากอ่ะพิมพ์ตัวเล็กพิมพ์ยังปิดมือเดียวได้เลยอ่ะเปิดปิดมือเดียวได้เลยค่ะถือว่าเบามากนะคะค่ะมาดูภาพรวมด้านขวากันบ้างนะคะลืมแจ้งไปว่านี่เลย roll bar เท่ๆที่ติดมากับตัวรถนะเจ้าของเดิมแจ้งว่าไม่เคยทำสีเลยนี่เลยสวยงามนะคะน็อตไม่ขยับตรงตามจุดเนาะ อ่าตัวด้านหน้าจะมีเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะแผงประตูที่มีความพรีเมียมแอบมีไฟเล็กๆอยู่อ่ามันมันมีไฟเล็กๆแบบเพิ่มความพรีเมียมให้กับรถคือแบบ ตอบโจทย์อะ ด้วยออปชั่นอะไรมาเต็มหมดนะคะอะไรอะฟิล์มฟิล์มไฮคูล จาก Toyota เลยนะคะ เป็นฟิล์มออกจากป้ายแดงมาเลยเนาะไฮคู ฟิล์มก็ใสๆอ่ะอย่างที่บอกล่ะค่ะ รถ สามหมื่น กิโลก็ไม่สวยก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนาะ นอกจากเจ้าของเดิมจะติดตั้งหลังคาด้านหลังมาให้แล้วเนี่ยนะคะ นี่เลยแกใส่พรมในเก๋งมาให้ทั้งคันพรมตัวนี้ รู้สึกว่าถามแผนกซื้อเข้าเขาใช้คำว่า เกือบหมื่นกว่าบาทเลยนะคะ พรมตัวนี้เป็นพรมสองชั้น เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ นอกจากจะได้ความนิ่มของช่วงล่างแล้วยังเพิ่มความหรูหราภายในตัวรถอีกนะคะ โอ้ดูตรงไหนดีเปิดเข้ามาแล้วพบแต่กับความเดิมความใหม่มากเลยด้วยเลขไมล์เพียง สามหมื่น กว่ากิโลนะคะ มาดูที่แถบด้านขวากันบ้างนะคะ หัวน็อตเดิมบางนางบวช หัวน็อตไม่ขยับเลยนะคะ รถคันนี้ไม่ผ่านการทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะ ก็จะได้ตัวขาวมุกเดิมๆของโรงงานเขาเลยนะคะ ซูมเข้ามาภายในห้องเครื่องนะคะ จะจะมองเห็นถึงความแห้ง แห้งแบบว่าแห้งมากอะ ค่อนข้างจะสวยงามอ่าหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำเดิมโรงงานของ Toyota นะคะ ตัวนี้จะได้เครื่องยนต์ขุมพลังที่ สองจุดสี่ ดีเซลนะคะ ด้วยอัตราการสิ้นเปลืองตัวนี้อยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ โลลิตร อันนี้ยืนยันจากเจ้าของเดิมที่เพิ่งผ่านการใช้งานมานะคะ บอกว่าประหยัดน้ำมันมาก ยิ่งวิ่งทางไกลนะ ประมาณเกือบ ยี่สิบ โลลิตรยังได้เลยเจ้าของเดิมบอกมานะคะอ่าด้านบนสติกเกอร์ค่ะ เป็นตัวสติกเกอร์ของ Toyota นะคะ อยู่ตรงตามตำแหน่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตหรือว่า ช่องช่องรูรอย mark ของโรงงาน Toyota ก็ยังอยู่ตรงตามตำแหน่ง โลโก้ของ Toyota นะคะ อยู่ตรงตามจุด แผ่นเพจอยู่ทางด้านซ้ายค่ะ ในเรื่องของแผ่นเพจก็นี่เลย ตัวอักษรสวยงามตรงตามจุด เสมือนออกจากคอมใหม่ๆ ไม่มีการใช้งานใดๆนะคะ รถเจ้าของเดียวเลขไมล์เพียง สามหมื่น กว่ากิโล นอกจากจะได้ความนุ่มนะคะ ได้ได้กระบะออโต้ที่มีความนุ่มหนึบเนาะ แล้วก็ได้พรมในเก๋งที่เพิ่มความหรูหราในตัวรถแล้วเนี่ย ในตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าออปชั่นมาเต็มเลย ไม่รู้จะอธิบายตรงไหนก่อนดี ออปชั่นเยอะมากมาเต็มมาก แน่นอนค่ะว่าตัวกุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจ push start นะคะ ด้านหลังจะเป็นคำว่า Hilux นะคะ ซึ่งมีเฉพาะรุ่นที่เอ่อซึ่งมีเฉพาะรุ่นท็อปของ Revo นะ จะเป็นกุญแจแบบนี้นะ ในตัวของพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ ตัวพวงมาลัยสามก้าน จะมีทั้ง cruise control cruise control ก็ใหม่มากเสมือนแทบจะไม่เคยได้ใช้เลยนะเนี่ย มี cruise control นะคะ มี parking sensor นะคะ push start ตัวนี้ได้ตัว push start parking sensor ด้านหน้าเลยก็จะเป็นจอแสดงผลมาตรวัดในเรื่องของน้ำมันหรือว่าอัตราการเร่งนะคะ ถัดมาด้านข้างเนาะด้านข้างตัวนี้จะเป็นจอระบบสัมผัส ซึ่งเพิ่มความหรูหราอุ้ยมีนาฬิกาด้วย มีนาฬิกาด้วยค่ะตัวนี้ หืมเสมือนนั่งรถยุโรปเลยค่ะ ด้านบนจะเป็นตัวตัวเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเป็นนาฬิกาเพิ่มขึ้นมาให้เพิ่มความหรูหราถัดจากจอแสดงผลนะคะ ลงมาด้านล่างก็เป็นระบบแอร์ปกตินะ อ่า ในเรื่องของเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ หัวเกียร์สวยงามร่องรอยการใช้งานน้อยมากสำหรับกระบะ Rocco รุ่นนี้นะคะ ระบบการขับขี่มี สอง ระบบนะคะ ก็คืออยู่ในโหมดของ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะคะ ไม่ว่าคุณจะชอบความแบบประหยัดน้ำมันขับในเมืองตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ หรือจะเป็นโหมด Power ที่แบบต้องการเร่งความเร็วขึ้นเขาหรือว่าใดๆเนี่ยมันจะมีเกียร์มีมี shift เกียร์สำหรับขึ้นเขาได้สบายๆเลย ถึงแม้ว่าตัวนี้ เอ่อจะเป็นขับสองนะ แต่ว่ามี shift เกียร์ที่คุณสามารถจะแบบขับขึ้นดอยอินทนนท์ได้สบายๆเลยค่ะ อ๋อ และนี่คือความพิเศษของตัวนี้ พิมพ์จะบอกอย่างนี้ พิมพ์เรียกตัวนี้ว่าตู้เย็น ตู้เย็นของรถกระบะแล้วกันค่ะ ตัวนี้นี่เลย อ่า ตรงนี้จะเป็นช่องใส่พวกเครื่องดื่มนะคะ ที่เป็นกระป๋องนะ เครื่องดื่มที่เป็นกระป๋องด้านในมันจะเป็นปุ่มปรับแอร์นะคะ เป็นอุณหภูมิแอร์ภายในเก๋งเนาะ แต่ว่าเราสามารถเอาเครื่องดื่มพวกกระป๋องนะ ต้องเป็นกระป๋องนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็ปิด เสมือนคุณแบบแช่ตู้เย็นไว้ได้เลย อันนี้เป็นช่องแอร์เพิ่มความเก๋มากหรูหราน่าใช้มาก เสมือนเรานั่ง บี เอ็ม เลยแหละคันนี้อ่า ด้านล่างก็จะเป็นเก๊ะเก็บของปกติทั่วไปนะคะ อืม ที่วางแก้วน้ำสองแก้วเนาะ แล้วก็ช่องใส่เหรียญ ที่พักแขนจะเป็นแบบ อ่า soft touch นะคะ นุ่มนะคะ ที่พักแขนนุ่ม กระบะที่พักแขนนุ่มหายากนะ อ่า เดี๋ยวมาดูในเรื่องของเบาะกันบ้าง ตัวเบาะให้มาก็คือเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวรถ เพิ่มความแบบดุดันตามสไตล์ Rocco เขาอะค่ะนะคะ หลังคาดำเบาะดำเพิ่มความดุดันมากๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังจะมีช่องแอร์สองช่องนะคะ ตรง ที่โดยสารแบบนั่งสบาย นั่งสบายๆเลยนะ ตรงนี้ก็จะมี เอ่อที่วางแก้วหรูหรา หรูหราเก็บของได้นุ่ม คือแบบ คือคันนี้แทบจะเรียกได้ว่าทุก section มารวมกันอยู่ในตัวนี้เลยถือว่าคุ้มมากๆ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ล้านต้นเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสุดหล่อของเต็นท์วันนี้นะคะ TOYOTA HILUX REVO รุ่น Rocco เกียร์ออโต้คันนี้เนาะ ต้องบอกว่าออปชั่นบอกอย่างนี้ว่าพิมพ์เนี่ยไม่ได้บอกออปชั่นหมดนะ จริงๆแล้วออปชั่นมีเต็มกว่านี้นะ แต่ขออุบไว้นิดนึงดีกว่านะคะสำหรับท่านใดที่อยากเห็นออปชั่นล้นๆ แล้วก็สภาพสวยงามเนี่ยเรามี พนักงานที่ปรึกษาการขายนะคะกว่า สิบ คนนะคะ ให้คำตอบของท่านได้แบบชัดเจนยิ่งกว่านี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่ชอบหรือว่าดูมาจากรีวิวของพิมพ์นะคะสำหรับตัวนี้นะคะอย่างที่บอกว่าออกห้างป้ายแดงอยู่ล้านหนึ่งสำหรับท่านใดที่ดูผ่านช่องทาง YouTube ของทาง TK Good Car นะคะ พิมพ์มอบราคาพิเศษให้ไปเลยค่ะ เพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไม่พอค่ะไม่พอนอกจากนั้นนะคะ เรายังมีในเรื่องของส่วนลดของแถม การันตีเครื่องเกียร์ให้อีกประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ นอกจากการันตีเครื่องเกียร์แล้วยังมี warranty ของศูนย์ยังเหลืออยู่นะคะ ถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยนะคันนี้ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ถูกกว่าป้ายแดงประมาณ สามแสน ถ้าคุณไม่เลือกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ แน่นอนว่าตรงนี้ถ้าดูมาจากช่องทางนี้พิมพ์ให้ดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะคะ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อต่อต่อปีนะคะ ขอฝากท่านผู้ชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ TK Good Car ของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ